เมื่อวานตอนแลง โอ้ย ฝนตกแฮงเติบ มื้อนี้ผมก็สิเกี่ยวข้าว แต่ต้องรอแดดออกก่อน ให้ข้าวมันแห้งๆ ก่อน ข้าว กข 15 เนาะ มื้อนี้แหละเป็นนัดชี้ชะตา หญ้าในนาก็หลายอยู่ บ่ได้มาเกี่ยวเอาดอก เดี๋ยวสิมาเบิ่งลอบสองหลัง สิถืกบ่ล่ะ แต่ละมื้อบ่มีคลิปหยังดอกผมน่ะ มีแต่ลงลอบลงไซ ถ่ายป่าข้าว ก็คนอยู่แต่ป่าข้าวป่านาเนาะ สิให้ถ่ายตึกรามบ้านช่องคือหมู่เขาเจ้าบ่ได้ดอก นี่อาญะ ว้าย งูอีกแล้ว งูอีกแล้วครับท่าน อุ้ย หมาน อันนี้ขาวดำ อุ้ย อันนี้ขาวดำครับ อันนี้ขาวดำ ไอ้งูหยังเนาะวะนี่ งูไม่หยังเบิ่ง เฮ้ย งูกะบะหรืองูสองหางแหม ฮะ งูสองหาง งูสองหาง มีปากสองทาง งูหยังเนาะ อู้ ตัวอย่างใหญ่ ตัวอย่างใหญ่ อุ้ย หางก็มีปาก เอ้า หัวก็มี อู้ ตัวใหญ่แฮง อู้ อันตรายเด้อ อู้ ย่านเด้อครับเด้อ งูหยังเนาะ ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อ งูหยังคือมีสองปาก อู้ อู้ แย่ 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 เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลัง ไปเบิ่งอีกหลัง งูอะไรครับ มีสองปาก มีไผฮู้บอกแหน่ งูทั้งหางก็มีปาก ทั้งหัวก็มีปาก เอ้า ตายเลย มันกินได้สองทางบ่ งูหยังเนาะครับเนาะ อุ้ย อันตรายคักเลย นาผมคืองูหลายแท้ กะแป้นอยู่เด้ล่ะ นากะแป้นอยู่ เบิ่ง มาเบิ่งอีกหลัง พู้น โฆษณาเข้าอีกแล้ว เออ เออ โฆษณาก็เข้าอีกแล้ว โฆษณาผู้ใหญ่บ้าน ถืกบ่น้อหลังนี่ อึบ บ่ถืกครับ บ่ถืก คือสิหมดเขตแล้ว โอเคครับผม ส่ำนี้ละ งูอันนั้นผู้ใดฮู้แน่น้อ มีไผฮู้แน่ งูนั่นงูหยัง โอ้ย ใส่ไว้อีกก่อนซั่น เผื่อถืกกบ ใส่ไว้หลังเดียวนี่ เผื่อถืกกบ เผื่อถืกกบเนาะครับเนาะ เออ เผื่อถืกกบ ถืกกบมาก็ดีแหละ แต่หลังนั้นที่ผู้ใดฮู้แน่ งูไม่หยัง งูหยังเนาะ งูมีสองหัวสองหาง โอ้ ข้าวก็เขียวดีครับ หมอกกะหลาย ย่างผ้าผมเปียกหมดแล้วนี่ ผ้าเปียกหมดแล้ว ผ้าเปียกหมดแล้ว อ๋อ แค่นี้แหละครับ ไผฮู้ว่างูสองหัวสองหางนั่นมันเป็นแมงหยังน้อ บอกแหน่เด้อ สวัสดีครับ วิวสวย